สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่บนรถเมล์สาย 365 นะครับ ขึ้นจาก แยก บางนานะครับ กำลังจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่ วัดบางพลีใหญ่ในนะครับ ซึ่งอยู่ ที่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
หลังจากลงรถเมล์นะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยมาก็ บอกกระเป๋ารถเมล์ก็ได้นะครับ ว่าถ้าถึง วัดหลวงพ่อโตให้บอกด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะแนะนำนี่ครับ ผมก็ข้ามฝั่งมา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเพื่อนๆนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปก็ได้นะครับ แต่มีรถสองแถวนะครับ จอดอยู่ราคา 8 บาทนะครับ นี่ครับเรามาต่อสองแถวตรงนี้ครับนี่ราคา 8 บาท ถึงวัดเลยนะครับ สำหรับวัดบางพลีใหญ่ในวัดหลวงพ่อโตผมก็พาเพื่อนๆมาบ่อยเหมือนกันนะครับ แต่ก็ จะมีวัตถุมงคลใหม่ๆออกมา วันนี้ก็ พาเพื่อนๆไปชมอีกครั้งนะครับ แล้วก็จะบอกการเดินทางสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีรถ ส่วนตัวนะครับ การเดินทางแบบ รถโดยสาร นี่ครับเพื่อนๆสองแถวจอดแล้ว ตรงหน้าวัดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกัน นี่ครับ วัดบางพลีใหญ่ในนะครับ เดิมวัดบางพลีใหญ่ในมีชื่อว่า วัดพระพลาชัยชนะสงครามนะครับเพื่อนๆ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ รำลึกถึงชัยชนะของสมเด็จ พระนเรศวรมหาราช ก็ตั้งอยู่ที่ริมคลองสำโรงตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ทว่าความศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้อยู่ที่หลวงพ่อโตนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย เบิกเนตร ขัดสมาธินะครับ องค์สีทองอาราม ที่มีตำนานเล่าขานมาอย่างยาวนาน และก็เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปสามพี่น้องนะครับ ได้แก่หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อโสธร และหลวงพ่อโตที่วัดบางพลีใหญ่ในแห่งนี้นะครับ โอ้วันนี้ผมมาตรงวันอาทิตย์นะครับ ตอนมาถ่ายทำนี่วันอาทิตย์นะครับ มีตัดผมฟรีด้วยนะเพื่อนๆ ตามตำนานเล่าขานว่ากว่า 200 ปีก่อนนะครับ ยามที่บ้านเมืองอยู่ในสภาวะสงครามกับพม่านะครับ มีพระพุทธรูป3องค์แสดงอภินิหารลอยผ่านแม่น้ำมา โดยองค์แรกนั้นก็คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ องค์ที่2ก็คือหลวงพ่อโสธร ประดิษฐานที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราและองค์สุดท้ายนั้นก็คือหลวงพ่อโตนะครับ ที่ผมพาเพื่อนๆมาวันนี้นะครับ ตามตำนานก็เล่าว่า หลวงพ่อโตที่ลอยมาตามลำน้ำเจ้าพระยาจนมาถึงคลองสำโรงนะครับ เมื่อชาวบ้านพบเห็นเข้าก็ได้อาราธนาองค์ท่านขึ้นมาแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ จึงได้มีการผูกแพชะลอเสี่ยงทายและอธิษฐานว่าหากท่านประสงค์จะขึ้นไปโปรดที่ใดก็ขอจงได้แสดงอภินิหารให้แพที่ลอยมาจงหยุดณที่นั้นเถิดนะครับ แล้วแพก็ได้มาหยุดที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวัตถุมงคลนะครับ ว่ามีแบบใหม่ๆหรือเปล่านะครับ นี่ครับวัตถุมงคลจะอยู่ด้านนี้นะครับ
มี3,500ก็มี
ก็จะมีเหรียญเสมานะครับ หลวงพ่อโตนะครับนี่ครับ
พันองค์ใหญ่
2,500นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ
ๆได้
พ.ศ. 2566 นะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ มี2เนื้อ มีเนื้อเงินแล้วก็เนื้อสามกษัตริย์นะครับ เนื้อเงินนี้ 2,000 นะครับ ส่วนเนื้อสามกษัตริย์ สวยนะครับ นี่ 1,000 เองนะครับ เนื้อสามกษัตริย์ ตรงนี้ก็เป็นเหรียญ เสมาเหมือนกันนะครับเสมา เนื้อสามกษัตริย์นะครับ เนื้อสามกษัตริย์ มีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตรงนี้คือด้านหน้านะครับและนี่ด้านหลัง นี่ 1,000 นะครับเหรียญละ 1,000 ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับเพราะว่า 2566 นะครับ แล้วก็มีเหรียญเสมาเนื้อเงินแท้นี่ 2,000 นะครับ เป็น 2562 นะครับ ถือว่าพศก็ เก่าลงมาหน่อยนะครับนี่ 2562 นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อโตนะครับ รู้สึกว่าจะเล็กกว่ารุ่นใหม่นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญละ 2,000 นะครับเป็นเนื้อเงินนะฮะ เป็นเหรียญเสมานะครับ จะไม่มีห่วงนะครับ ถ้ารุ่นพศ 2562 นะครับ แต่ถ้ารุ่นใหม่ก็จะมีห่วงนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น รูปหล่อร้อยองค์นะครับมีเนื้อ นวโลหะนี่ 1,000 นะครับ นี่ มีแต่เนื้อนวโลหะนะครับ อันนี้สร้างปีพศ 2561 นะครับเพื่อนๆนี่ ราคา 1,000 นะครับ ตรงนี้เป็นพระสมเด็จนางพญาพิมพ์ใหญ่นะครับบูชา100นะครับพศที่สร้าง 2560 63 นี่ครับเพื่อนๆถ้ามองไม่ผิดน่าจะเป็น63นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินเผา นี่ครับ เป็นสมเด็จนางพญานะครับ องค์ค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่องค์ใหญ่นะครับบูชา100เองนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อโตนะครับก็เป็นเนื้อ ผงนะครับ อันนี้100นะครับ100เป็นองค์หลวงพ่อโตนะครับ มาตรงนี้เป็นหลวงพ่อโต3นิ้วรุ่นปิดทอง 2,500 นะครับ รุ่นนี้จะปิดทองนะครับ 2,500 3 นิ้วนะครับ ส่วนแบบ หลวงพ่อโต3นิ้วรุ่นขัดเงานี่ 2,000 นะครับ ถ้าปิดทองนั้น 2,500 นี่ครับแตกต่างกันอยู่นะครับ อันนี้ไม่ปิดทองนะครับขัดเงานี้ 2,000 นะครับแต่ถ้าปิดทองนี้ 2,500 นะครับ เป็นพระแบบบูชานะครับเพื่อนๆ มาตรงนี้ก็จะเป็นนางกวักนะครับนางกวักรุ่นปิดทอง 1,500 นะครับ นางกวักขนาดกี่นิ้วนี่3 นิ้วนะฮะขนาด3 นิ้ว แล้วก็มีหลวงพ่อโตแบบตั้งหน้ารถนะครับปิดทองนี้600นะครับ600แบบตั้งหน้ารถนะครับ มี กระจกด้วยนะครับ600แล้วมีแบบปิดทองหลวงพ่อโตขนาด2 นิ้วนะครับรุ่นปิดทองนี้ 1,500 นะเพื่อนๆนี่ ปรับตั้งหน้ารถ หรือว่าตั้งบูชาก็ได้นะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป อันนี้พระสังกัจจายนะครับ3 นิ้วปิดทอง บูชา 2,000 นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชม หลวงพ่อโตแบบ บูชานะครับ มีทั้งองค์ใหญ่องค์เล็กนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่พระศิวลีรุ่นปิดทอง9 นิ้ว 10,000 นะครับ นี่ครับองค์นั้น 10,000 10,000นะครับพระศิวลี พระแห่งโชคลาภนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อโตรุ่นยันพุทธซ้อน9 นิ้วนะครับปิดทองบูชานี่ 10,000 นะครับนี่ ครับ 10,000 นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็มีพระศิวลีรุ่นปิดทอง5 นิ้วนะครับบูชา 4,500 นะครับ นี่ครับ 4,500 องค์ละหมื่นนะใหญ่นะครับนั่นองค์ใหญ่10,000นะครับนี้ 4,500 ครับ แล้วมาตรงนี้นะครับบูชาหลวงพ่อโตรุ่นยันพุทธซ้อน5 นิ้ว3 กษัตริย์นะครับ บูชา 8,000 นะครับนี่ เป็นเนื้อ3 กษัตริย์นะครับ นี้ 8,000 นะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อโตรุ่นยันพุทธซ้อน9 นิ้วนะครับ3 กษัตริย์บูชา 15,000 นะครับ นี่ครับองค์ใหญ่นะ 15,000 นี่ เป็น3 กษัตริย์นะครับ3 กษัตริย์ 15,000 นะครับ ส่วนตรงนี้ รุ่นยันพุทธซ้อน3 กษัตริย์บูชา 3,500 นะครับ นี่ครับนี่ก็3 กษัตริย์นะครับแต่ ขนาด3 นิ้วนะครับก็จะองค์เล็กนะครับ โอ้นี่พระศิวลีองค์ใหญ่เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ องค์ใหญ่มากเลยครับ แล้วก็มี พระแบบบูชาหลวงพ่อโตรุ่นยันพุทธซ้อน5 นิ้วขัดเงานะครับบูชา 4,000 นะครับนี่ ถ้าแบบเรียบๆไม่ใช่3 กษัตริย์นี่ก็ราคาไม่สูงนะครับ 4,000 นี่นะ นี่ แล้วก็มี พระบูชาพระสังกัจจายรุ่น ปิดทอง9 นิ้วนะครับบูชา 10,000 นะครับ9 นิ้วก็คือ องค์ใหญ่เลยนะครับองค์ใหญ่ แล้วก็มีพระบูชาหลวงพ่อโตรุ่นยันพุทธซ้อน5 นิ้วนะครับปิดทองบูชา 5,400 นะครับ แบบปิดทองนี้ก็ 5,400 นะครับ5 นิ้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาแบบ5 นิ้ว ไม่ปิดทองนะครับขัดเงาธรรมดานี่ก็ 4,000 เองนะครับ 4,000 นี้จะองค์เท่ากันนะครับ แต่ตรงนี้จะ ปิดทองนะครับ ปิดทองก็จะสวยขึ้นนะครับ นี้พระบูชา ยันพุทธซ้อน แบบขัดเงานะครับ7 นิ้วบูชา 5,400 เองนะครับ 5,400 ถ้าขัดเงา ธรรมดานี่ราคาไม่สูงนะครับ แล้วก็มีพระบูชาหลวงพ่อโตรุ่นยันพุทธซ้อน12 นิ้วปิดทองนี้ 25,000 นะครับนี่ ปิดทองนะครับองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่เลย แล้วก็มีพระบูชาหลวงพ่อโตรุ่นยันพุทธซ้อน7นิ้วปิดทองบูชา 7,500 นะครับ นี่ครับเล็กลงมาหน่อยก็ 7,500 ก็แล้วแต่กำลังของเรานะครับถ้าจะเช่าบูชา แบบ พระบูชาของหลวงพ่อโตนะครับ แล้วแต่กำลังของเรานะครับ ตรงนี้เป็น ขนาด3นิ้วนะครับพระสังกัจจาย สังกัจจายขนาด3นิ้วนี้ 2,000 นะ ส่วนนางกวัก ขนาด5นิ้วนี่ 2,500 ถ้านางกวักขนาด3นิ้วนี่ 1,500 นะครับ แล้วก็มีพระบูชาหลวงพ่อโต รุ่นยันพุทธซ้อน3นิ้วปิดทองนี่ 2,500 นะครับ ถ้าแบบขัดเงานะครับ ก็ 2,000 เองนะครับ จะมีขัดเงากับ ปิดทองนะครับ แล้วก็มีพระสังกัจจาย5นิ้วรุ่นปิดทองนี้ 6,000 นะครับ นี่ 6,000 นะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นสมเด็จ นางพญาพิมพ์สามเหลี่ยมบูชา100อ๋อพิมพ์เดียวกับที่เราดูด้านล่างนะครับ ที่ผมถ่ายเพื่อนๆดูตรงนั้นนะครับนะ พิมพ์เดียวกันนะครับนี่ก็มีสมเด็จก็บูชา100นะครับ เป็นพิมพ์ที่ถ่ายให้ดู ด้านล่างครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหมอชีวกโกมารภัจนะครับขนาด9นิ้วบูชา 5,500 นะครับ หมอชีวกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโตชุบทองบูชา600นะครับ ไปห้อยหน้ารถ นี่ครับ600รุ่นนี้เท่าไหร่ หรือว่าราคาเท่ากัน แต่รุ่นนี้600สวยนะนี่รุ่นนี้600อ๋อนี่อันนี้300นะครับแบบหลอดแก้วแบบหลอดแก้ว300แล้วแบบ ไม้พยุงครับนี่ไม้พยุง บูชา300นะครับ อันนี้ นางพญานะครับ ได้ทั้งสร้อยเลยนะครับ ได้ทั้งสร้อยเลย เป็นสร้อยแบบ3ห่วงด้วยนะครับ ก็มีสีดำสีน้ำตาลสีเหลืองนะครับ นี้บูชาเท่าไหร่300นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกำไลนะครับก็มี150นี่ครับพวกกำไล ก็จะมีเบอร์บอกนะครับ ตั้งแต่เบอร์20 24นะครับ 21ก็ราคาเดียวนะครับ120นะครับ นี้แบบห้อยหน้ารถนี่ ก็อยู่ราคา300นะครับ300ราคา300นะครับ ห้อยหน้ารถ ส่วนแบบไอ้ หลวงพ่อโต รุ่นปิดทอง2นิ้วบูชา1,500นะครับแบบตั้งหน้ารถเนี่ย นี่2,500ไม้มงคลแบบตั้งหน้ารถนะครับก็300นะครับนี่ มีลักษณะอย่างนี้นะครับ ตั้งหน้ารถนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อโต รุ่นพระโปะ นิ้วปิดทองบูชา500นะครับ นี่ตั้งหน้ารถก็600นะครับ ส่วนบรรยากาศวันนี้นะครับคนเยอะมากนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมมาตรงวันหยุดคือวันอาทิตย์นะครับ คนก็มากราบขอพรหลวงพ่อโตกันเยอะมากนะครับ มาจากทั่วสารทิศนะครับ หลังจากผมพา เพื่อนๆชมวัตถุมงคลแล้วนะครับก็จะพา เข้าไปกราบองค์หลวงพ่อโตนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ คนก็จะมากราบขอพรแล้วก็ปิดทององค์หลวงพ่อโตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตบ่อยนะครับ แต่ก็ต้องมาอีกนะครับ เพราะว่าทางวัดก็จะมีวัตถุมงคลใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวครับว่าสวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ กดกระดิ่งไว้ครับ